หยุดดูคลิปนี้เพียง 3 นาทีอาจจะพลิกชีวิตคุณไปตลอดกาลไม่ต้องเชื่อนะ แต่ลองดูคลิปนี้ให้จบ คลิปนี้คุณมิ้นจะมาให้ในเรื่องของแนวทางในการที่คุณจะเรียนรู้เรื่องของแผนการจ่ายรายได้ค่ะ เป็นแบบรายวินาทีรายวันรายเดือนรายสิ้นปีของระบบที่ชื่อ iTS นั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนใหม่ที่อยากมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีนะคะ คือแอปพลิเคชันที่ชื่อ iTS หรือระบบ iTS เนี่ยนะคะเขาจะมีแผนการจ่ายรายได้เป็นค่าลิขสิทธิ์นะคะซึ่งมันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ไซส์แพ็กเกจนะคะก็คือเขาเรียกว่าแพ็กเกจก็คือกำหนดเป็นไซส์ S M L แล้วก็ XL นะคะในแพ็กเกจไซส์ S เนี่ยก็จะต้องมีการนะคะซื้อลิขสิทธิ์ในราคา 1,499 บาทนะคะก็จะมีเขาเรียกว่า 1 กระเป๋าตังค์ให้ หรือเขาเรียกว่า Smart Wallet 1 กระเป๋านะสามารถสร้างรายได้ที่ 5,000 ต่อวันนะคะ150,000 ต่อเดือนนะคะแล้วก็ ไซส์ M ก็คือมี 3 กระเป๋าด้วยกัน ก็สามารถสร้างรายได้ที่ 15,000 ต่อวัน 450,000 ต่อเดือนนะฮะไซส์ L ก็จะเป็น 8,199 ได้ 7 กระเป๋านั่นเองนะฮะก็สามารถสร้างรายได้ที่ 35,000 ต่อวันนะฮะ1ล้านกับ50,000 ต่อเดือน และก็ไซส์ XL คือ 15 กระเป๋านั่นเองนะฮะสามารถสร้างรายได้ที่วันละ 75,000 เดือนหนึ่งก็จะได้ที่2,250,000 บาทนั่นเองนะฮะเมื่อท่านเห็นไซส์ธุรกิจที่ท่านใฝ่ฝันแล้วท่านก็เลือกที่จะลงลิขสิทธิ์ไม่ว่า S M L XL เลือกได้แค่ครั้งเดียวนะหลังจากที่ท่านเลือกแล้วท่านก็จะได้สิทธิ์ในการใช้กระเป๋าในการสร้างรายได้ตามเขาเรียกว่าแผนการตลาดที่วางไว้เลยนะหลังจากที่ท่านเลือกแล้วนะแล้วท่านเองเนี่ยเอาเรื่องราวดีๆเนี้ยไปส่งต่อไปบอกผู้คนนะฮะว่าเรามีระบบที่ดีขนาดนี้นะแล้วเพื่อนๆเห็นแล้วปั๊บก็อยากจะซื้อลิขสิทธิ์เหมือนคุณถ้าเขาซื้อเข้ามาเนาะรายได้เราจะแบ่งเป็นรายวินาทีก็คือจ่ายแบบ real time รายวินาทีนะแล้วก็รายวันรายเดือนรายสิ้นปีนะรายวินาทีก็คือเกิดจากการที่เราขายลิขสิทธิ์ออกไปไซส์ S นะฮะก็จะมี1กระเป๋าจำไว้เลยนะฮะถ้า1กระเป๋าเราก็จะได้ที่200ต่อ1กระเป๋าอันนี้คือได้ครั้งเดียวนะใครเป็นคนที่ไปแบ่งปันโอกาสนี้ให้เพื่อนๆคนนั้นจะได้ตรงนี้ไปนะไซส์ M ก็3กระเป๋าคูณ200ก็เท่าไหร่คะ600ค่ะไซส์ L ก็คือ 1,400 ไซส์ XL ก็คือ 3,000 อันนี้ได้แบบ real time รายวินาทีได้ทันทีเลยนะฮะใครเป็นคนไปบอกเพื่อนคนนั้นได้ตรงนี้ไปเลยนะฮะรายได้ข้อ2เกิดขึ้นจากการรายได้ข้อที่1ไม่มีขีดจำกัดของรายได้นะฮะคุณจะไปแนะนำใครกี่คนก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของการลดในเรื่องของรักษาสิทธิ์ไม่ต้องกลัวเลยนะไม่มีค่ะแต่สำหรับรายได้ข้อที่1ผ่านไปแล้วเนี่ยนะ ข้อ2เกิดขึ้นทันทีคือรายวันเกิดขึ้นหลังจากที่แต่ละไซส์ลิขสิทธิ์มันจะมีคะแนนติดตัวมาเขาเรียกว่า RV Royalty Value นะฮะไซส์ S ก็จะมี800ไซส์ M ก็ 2,200 ไซส์ L ก็ 5,000 ไซส์ XL ก็ 10,000 กับ600 คะแนนนะฮะแล้วตรงนี้จะเขาเรียกว่าเป็นรายได้แบบรายวัน หรือค่าบริหารทีมเกิดขึ้นหลังเที่ยงคืนครึ่งเมื่อกี้รายวินาทีเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่คุณคีย์เขาเรียกว่าระบบนะฮะไม่ว่า S M L X L คุณได้ทันทีแต่รายวันก็คือคุณจะได้หลังจากที่2ฝ่ายนะฮะมีคะแนนฝ่าย A ฝ่าย B เนี่ยเข้ามาปั๊บเนี่ยคะแนนประจบกันปั๊บคุณจะมีรายได้เกิดขึ้นเป็นรายวันก็อยู่ที่คุณแล้วนะคะที่ตอนแรกคุณเลือกมาเป็น1กระเป๋า3กระเป๋า7กระเป๋าหรือ15กระเป๋าถ้าคุณเลือก1กระเป๋านะฮะก็จะเกิดขึ้น limit ก็คือ 5,000 ต่อวันนะฮะก็คือคะแนนสูงสุดของเขาเนี่ย25,000 คะแนนส่วนฝั่งนี้มีคะแนนอยู่สักแสนคะแนนแสน RV ฝั่งนี้นะฮะมีวันนี้มีคะแนนเข้ามาอยู่ที่ 25,000 เนี่ยแสดงว่าเอา 25,000 คูณ 20% ก็คือ 5,000 นะต่อวันแล้วก็เอา 100,000 ลบคะแนน 25,000 นี้ทิ้งไปได้เลยแต่ถ้าสมมติวันนี้ฝั่งนี้เป็น 100,000 คะแนนแต่ฝั่งนี้ดันเข้ามาเป็น 40,000 คะแนนเราลบเท่าไหร่คะเพราะเราบอกว่า limit แค่ 5,000 ต่อวันแล้วก็ลบแค่ 25,000 คะแนนเหลือที่เหลือนะฮะก็เอาไว้คำนวณต่อไปฝั่งนี้ก็คือเราลบทิ้งแค่จาก 100,000 ลบ 25,000 ยังเหลือ 75,000 อันนี้เป็นรายวันนะคะเพราะฉะนั้นก็คืออยู่ที่ว่าถ้าคุณมีรายได้เข้ามาแบบนี้คุณก็บริหารว่าคุณจะเอาคะแนนไปวางตรงไหนเพื่อให้มัน balance กันไม่ให้คะแนนล้นทิ้งถ้า1กระเป๋าก็ balance ได้ที่ 5,000 ต่อวัน3กระเป๋าก็ 15,000 7 กระเป๋าก็ 35,000 15 กระเป๋าก็คือ 75,000 ต่อวันนั่นเองนี่คือรายได้คุณกำหนดเองนะข้อ 2 แต่ข้อนี้จะมีการรักษาระบบนะทุกๆเดือนจะมีการรักษาที่213 บาทไม่ว่าคุณเป็นไซส์ S M L XL รักษาเท่ากันค่ะรักษาเท่ากันนะคะ รักษา213ก็ยังได้คะแนนคืนมาอีก100 RB นะฮะถ้าสมมติเราวางเราไม่ได้วางกระเป๋าแรกเราไปวางที่กระเป๋าสุดท้ายของฝั่งซ้ายเราก็จะมีคะแนนขึ้นมาตั้งแต่สมมติ15เนาะก็จะขึ้น13 11 9 7 5 3 1นะครับขึ้นมาทั้งสายเลยนะฮะก็คือ ฝั่งหนึ่งจะมีอยู่8กระเป๋านั่นเองนะฮะคุณก็จะมีคะแนนเก็บเกิดขึ้น800แต่คือกระจายไปที่ช่องละ100นะคะตรงนี้อยู่ที่ว่าคุณบริหารเป็นคุณวางเป็นนะดูผังเป็นคุณก็จะมีเขาเรียกว่าผลตอบรับที่เยอะกว่าเพื่อนนั่นเองนะฮะก็ต้องแม่นในเรื่องของการวางผังนะฮะเรียนรู้ได้ค่ะข้อนี้ก็คือเกิดขึ้นหลังเที่ยงคืนทุกๆวันเขาเรียกว่าโบนัสรายวันหรืออาจารย์กฤษบอกว่าเป็นโบนัสลักหลับนั่นเองค่ะ มาเป็นโบนัสข้อที่3คือโบนัสธุรกรรมหรือการพาเพื่อนๆมากินซื้อกินซื้อใช้จ่ายเติมผ่านระบบนะฮะ iTS ของเราไม่ว่าคุณจะ จ่ายค่าเน็ตค่าโทรเหมือนที่เราบอกว่าค่าเน็ตค่าโทรเราเคยจ่ายแพงกันอยู่เรามาจ่ายที่นี่แค่ 2,800 ต่อปีใช่ไหมปีต่อไปคุณจะจ่ายเหมือนเดิมของคุณมิ้นแต่ปีหนึ่ง40,000กับ800 3เบอร์เนี่ยใช้อยู่ที่3,400 ปีหนึ่งก็40,000กับ800ถามคุณมิ้นสิว่าปีหน้าคุณมิ้นจะจ่าย 2,800 หรือคุณมิ้นจะจ่าย40,000กับ800ก็ต้อง 2,800 ถ้าเราจ่ายแบบนี้ค่ะมันจะเกิดการจ่าย ใช้จ่ายในระบบใช่ไหมคะธุรกรรมต่างๆเนาะเราก็จะได้ค่าการตลาดตรงนี้9ชั้นลึกเมื่อกี้เราลงลึกไม่จำกัดชั้นนะฮะข้อ2นะที่ว่า binary ซ้ายขวาใช่ไหมคะเราลงลึกทีมงานเราจะเป็นใครก็ไม่รู้ว่าลงลึกได้ไม่จำกัดชั้นและคะแนนมันขึ้นมาจากข้างล่างสู่ข้างบนขอเพียงเรารักษาสิทธิ์213ใช่ไหมแต่ข้อ3เนี่ยเราไม่ลงลึกละแล้วก็เรียงยาวเลยนะสมมติว่าคนที่เราไปแบ่งปันโอกาสเขาเรียกผู้โชคดีที่เราไปแบ่งปันนะเขาเรียกว่าลูกตรงเป็น generation ที่1เราเป็น generation 1เนาะตัวเราเองเริ่มต้นคนเดียวใช่ไหมคะเราไปบอกเพื่อนเราอีก10คน generation ที่2 10คนนี้ก็จะเป็นลูกตรงเราแล้วถ้าลูกของเราเนี่ยถ่ายทอดจากเราไปแล้วเขาก็ไปบอกเพื่อนเป็น generation ที่3เนี่ย1ขยายเป็น10แล้ว10คนนี้คุยกับเพื่อนอีก10ก็เป็น100 100คุยกับเพื่อนอีก10ก็เป็นพันพันคุยกับเพื่อนอีก10ก็เป็นหมื่นหมื่นคุยกับเพื่อนอีก10ก็คือเป็นแสนแสนคุยกับเพื่อนเป็น10ก็คือเป็นล้านลงไปเป็นลึกลงไป9ชั้นลึกเนี่ยฮะรวมเราก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นองค์กรที่กินใช้จ่ายเติมผ่านระบบ iTS หรือธุรกรรมต่างๆผ่านระบบ iTS ไม่ว่าเติมเงินมือถือจ่ายค่าพรบซื้อกินซื้อใช้ในระบบหรือจะเอาสินค้าร้านค้ามาวางเพื่อที่ทำการตลาดตรงนี้เราจะมีรายได้เกิดขึ้นจากการจ่ายจากการบริโภคของคนทั่วโลกเลยนะที่จะเข้ามาอยู่ใต้สายงานเรานะฮะ ตรงนี้นะ9ชั้นลึกนะคะรวมเราแล้วนะคะแต่เราต้องรักษาระบบอีกแล้วค่ะ 5 RV ก็ทำบุญได้ค่ะเพราะว่าในนี้มันจะมีไม่ว่าจะเป็นวัดมัสยิดนะฮะหรือโบสถ์หรือมูลนิธิต่างๆที่เขาจะมาทำบุญในนี้เราก็ไปทำบุญค่ะบางครั้ง20 บาทเองนะก็ได้ 5 RV แล้วหรือจะกินกาแฟก็ได้นะ1กล่อง2กล่องหรือ5กล่องแล้วแต่6กล่องก็คือมันก็จะมี RV อยู่ในนั้นเท่ากับคุณได้ทำการรักษาสิทธิ์ข้อ3แล้วเพื่อรับคะแนนแบบไม่มีขีดจำกัดไม่ว่าเขาจะกินใช้จ่ายเติมผ่านระบบเรามีรายได้นี่เป็นข้อ3นะส่วนข้อ4คืออันนี้เป็นรายเดือนรายเดือนเนี้ยทุกๆวันที่1ถึงวันที่31เขาก็จะรวบรวมคะแนนโบนัสให้เราแล้วเขาจะจ่ายเราอีกทีหนึ่งวันที่15โอเคนะนี่เป็นโบนัสรายเดือนนะและโบนัสรายสิ้นปีก็คือเราจะต้องสร้างลูกตรงของเรานะซ้ายคนขวาคนให้มีรายได้หลักแสนเหมือนเราเนี้ยค่ะแล้ว ภายในเวลา6เดือนที่เราทำพร้อมๆกันเสถียรกันเลยเนี่ยถ้าได้2คนซ้ายขวาเราก็จะขึ้นตำแหน่ง Blue Diamond กิน all sale 2% ทั่วโลกนะฮะแต่ถ้าเราได้5คนซ้าย1ขวา4หรือซ้าย2ขวา3เราก็จะได้เป็น Black Diamond นะฮะกิน all sale เพิ่มขึ้นมาอีก 2% เป็น 4% แล้วนะฮะแต่ถ้าเรา ทำ10คนนะฮะแบ่งปัน10คนซ้าย1ขวา9หรือซ้าย2ขวา8แล้วแต่ค่ะต้องมี2ข้างนะฮะ แล้วเราช่วยเขาสร้างรายได้เสถียรที่หลักแสนต่อเดือนอ่ะ6ไอ้10ท่านนะฮะเราจะขึ้นตำแหน่ง Crown Diamond รับเพิ่มอีก 2%คือ 6% all sale ทั่วโลก และถ้าเกิดเราขึ้นตำแหน่ง Diamond แล้วเนี่ยเราจะสามารถท่องเที่ยวทริปท่องเที่ยวฟรีทุกทริปเลยค่ะ จริงๆตั้งแต่ Sapphire เนาะ30,000เราสามารถแบ่งปันผู้คนได้ 6 คนที่มาซื้อลิขสิทธิ์ไซส์ XL เนี่ยเราก็สามารถขึ้นตำแหน่งแรกคือ Sapphire แล้วนะตำแหน่ง 2 คือ Jade 9 คนนะฮะตำแหน่ง 3 คือ Ruby 18 คนนะและถ้าเกิดเสถียร3เดือนเสถียรหลักแสนคือ Pearl นะ6เดือนเสถียรคือ Emerald คือคูมินนั่นเองนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดสร้างหลักล้านได้ก็คือ Millionaire Blue Diamond Black Diamond Crown Diamond คือเที่ยวฟรีทั่วโลกนะฮะตามที่บอกเมื่อกี้เลยแผนการตลาดของเราก็จบลงภายใน 10 นาทีนี้นะฮะถ้าใครสนใจอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมพิมพ์ว่าสนใจ และก็ทักสอบถามผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วทุกคนมาสร้างรายได้ผ่านระบบ iTS ด้วยกันค่ะ